<coughs> ก็อะไรนะคุยกันเขาก็อันนี้บางทีเราเห็นคนอื่นเป็นคนบ้าจริงๆด้วยนะแต่คนที่บ้านี่มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมันไม่มีโรคเครียดไม่มี สารพัดโรคมันเดินไปหัวเราะไปยิ้มไปแล้วว่ามันเป็นบ้าจริงนะเพิ่งมารู้ว่าไอ้เราก็เคยเห็นคนที่เป็นบ้าๆนี่ก็มีเยอะแหละ แต่ว่าเมื่อวานเลยสารภาพเลยคล้ายๆจะว่าขอโทษเขาเขาก็ยังไม่รู้เรื่องนะแต่เรารู้ว่าเขาเป็นเหมือนกับคนบ้าทำไมเขาหัวเราะเดินไปตะโกนไปอ๋อ <coughs> เสร็จแล้วพอนี่เมื่อวานเขาก็เดี๋ยวจะแยกกันละร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเขาร้องเพลงให้ฟังประมาณสัก2 นาทีอีกคนหนึ่งก็ร้องเพลงให้ฟังอีกนะเมื่อคืนนี้ได้ฟังเพลงพิเศษร้องเฉพาะให้ฟังมา พอเพลงเนโนเนนานี่โนเนเนเนอะไรแนวนี้นะลองเอ๊ะอาตมาว่าเพลงนี้เมื่อคืนที่ทำมาสักครู่นี่ ได้ยินอยู่เนี่ยกำลังจะหลับโอ้โหเพลงนี้มันแบบว่าไม่รู้เป็นเพลงอะไรฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ว่านอนี่นอนี่นี่นอนอนอเนนี่เนี่ยมันฟังร้องไปปั๊บมันจะไปเลยมันจะไม่อยากจะกลับมาแต่พอดีคนมาสะกิดมือปั๊บสะดุ้งตื่นอย่างเงี้ย เลยก็อาตมาก็ไหนๆเขาจะร้องให้อาตมาฟังเพลงอาตมาเลยก็ว่าอาตมาก็มีเพลงอาตมาเหมือนกัน อยากจะร้องให้ฟังเหมือนกัน อยากจะร้องให้ฟังเลยอาตมาเลยก็มันอยู่ที่กองฟืนเมื่อคืนอาตมาก็ร้องเพลงคนเก็บฟืนให้ฟังเลยนึกถึงบรรยากาศอยู่ในป่าในเขาหรือว่า เพลงของ ใครนะ อะไรกระโดนชำนาญเลยคนเก็บฟืนเนี่ยแล้วก็ ร้องเพลงแต่ไม่รู้เนื้อมันจบไม่จบถูกไม่ถูกไม่รู้นะอาตมา แต่ก็รู้สึกว่ามันเข้ากับบรรยากาศนะแล้วก็ร้องฝากเขาแล้วก็อาตมาก็ไป แปรงฟันล้างหน้าแล้วก็เข้าห้องนอนหลับแต่กลับมายืนเขาอ้าวเขาก็ได้นั่งคุยไม่รู้ถึงตีอะไรนะไอ้คนที่นี่ไม่รู้กลางคืนเหมือนกับมันไม่หลับไม่นอนนะแต่กลางวันเนี่ยหายแซบหมดไม่รู้ไปไหนเนี่ย น่าจะเป็นเผ่าอะไรนะคือว่านอนเผ่าที่ว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอนกลางวันนอนหลับกันหมดเลยว่าอะไรเนี่ยนะอาตมาก็ไม่ทราบนะ โอเคตอนเช้าตื่นมาก็ สดชื่นดีนะรู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่งโล่งดีอาตมาก็เอาไม้ไฟมาก่อมาที่มันฝนตกได้ยินเสียงฝนแต่นอนหลับไม่หลับแต่ว่าตื่นไม่ตื่นหลับหลับตื่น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 หลับหลับไม่รู้ว่าอาการนี่ตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นรู้รู้หรือว่าอะไรนะก็รู้หมดนะอะไรฝนตกก็ได้ยินนะนกร้องก็ได้ยิน มัน รู้สึกเมื่อคืนนอนนี่มี <coughs> กุฏิมันดีหน่อยรอบคอบหน่อยเลยก็รู้สึกว่าปลอดภัยหน่อยนะ โอเคนะสำหรับเช้านี้อาตมาก็มีคนมานั่งฟังตอนนี้เพิ่มขึ้นละ1 2 3 4คนละเขาก็อยากจะคุยอะไรด้วยกับอาตมานะอาตมาก็ขอยุติ สำหรับเช้านี้ไว้ก่อนนะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่20 25 26 27 28 4วันนะ4วันอาการที่อยู่ที่ป่าอเมซอนนะวันนี้ก็เห็นว่าจะ คนที่มา20กว่าคนก็จะทำอวสก้าอีกนะทางล่ามอาตมาว่าให้อาตมาทำอีกสักรอบหนึ่งเพราะรอบแรกเนี่ยมันยังไม่เข้าไปลึกนะมันกำลังอยู่ใน อันนี้อยู่ว่าให้เข้าไปทำอีกรอบหนึ่งอาตมาก็จะ <coughs> ว่าแข็งใจอดทนอีกสักรอบไหนๆมาแล้วนะแล้วเราแอบถามว่าเนี่ยเมื่อวานแอบถามคนที่เข้ามาเอ๊ะคุณมาเข้าคอร์สเนี่ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เขาว่า 5,000 เรียวที่นี่ 5,000 เรียวที่นี่ก็คูณ5นะก็ประมาณ 1,000 ดอลลาร์เอ๊ะ 5,000 ใช่ 1,000 ดอลลาร์ประมาณ 35,000 โอ้โห 35,000 นี่ไม่รวม ตั๋วเครื่องบินไม่รวมค่ารถไม่รวมอะไรนะต่างหากนะที่เดินทาง ค่ามาเข้าคอร์สนะประมาณเมื่อวานนี่27 28 29 30 31วันที่1เอ๊ะ sorry how many days you stay here 6 day 6
In here,
yesterday and
6 day.
6 day
Yeah.
5 6 วันนะ6 วันอยู่ที่เนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 บาทตกวันละประมาณ1ไม่ใช่5,000เร็ว ตกวันละประมาณ200 ดอลลาร์โอ้โหถือว่าราคาสูงเลยอย่างนั้นนะกลางคืนนี้อาตมาไม่ อะไรนะไม่อีกสักเป๊กหนึ่งนี่ก็ <laughs> อวสกาสักเป๊กหนึ่งก็เสียดายอาตมาเขาเมื่อวานเย็นเขาก็ถามอาตมาตอนกลางคืนคุยกับพี่เลี้ยงสตาฟว่าเนี่ยอาตมาใครจ่ายสตังค์ให้อาตมาไม่รู้เลย <laughs> ว่าจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยอาตมาเนี่ยเลยก็ เสียโอกาสนะไม่อยากเสียโอกาสรอบนี้ก็ไหนๆมาแล้วไหนๆเข้าป่าอเมซอนนั่งรถนั่งเรือมาเป็นวันเป็นแรมเป็นคืนนะอาตมาก็ ต้องทดสอบเอาตัวเองมาทดลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะก็จะได้ไปเล่าให้เราฟังไว้นะโอเคเช้านี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่รับฟังถ้าเปิดไม่ได้เป็นมาสนับสนุนอะไรสักอย่างนะแต่เป็นการมาเล่าเรียนศึกษาเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้วิชายาสมุนไพรของในป่าอเมซอนก็ฝากไว้พวกเราเท่านี้ถ้าใครสนใจติดต่อก็ค่อยวางแผนกันอีกทีนะขอบคุณมากๆโอปริกาโต